คุณผู้ชมครับหลังจากที่ไต้หวันเปิดพรมแดนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเที่ยวไต้หวันได้อย่างเสรีแต่คุณหมอก็เตือนว่าอาจเกิดไข้หวัดใหญ่ระบาดจาก 4 ปัจจัยได้แก่ทั้งไข้หวัดใหญ่ชนิด A สายพันธุ์ H3N2 การเปิดประเทศและก็การละเลยมาตรการป้องกันโรคของผู้คนนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ถึง 184 รายผู้เชี่ยวชาญจึงเตือนให้ระมัดระวัง 4 ปัจจัยที่อาจทำให้ไข้หวัดใหญ่ระบาดหนักไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ชนิด A มาถึงก่อนฤดูกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์ H3N2 ที่ค่อนข้างแรงการเปิดประเทศแล้วก็แถมด้วย SF.7 ที่กลายพันธุ์มาจากโอมิครอน BA.5 ที่ทำให้ตัวเลขคนติดเชื้อในต่างประเทศนั้นพุ่งสูงขึ้นคุณหมอหวังเก่าสันรองผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมโรคระบาดโรงพยาบาล CMUH ของไต้หวันเตือนว่า ตอนนี้เริ่มมีผู้ติดเชื้อประปรายไต้หวันจะเริ่มระบาดหนักตั้งแต่กลางมกราคมไปจนถึงปลายมีนาคมเชื้อส่วนใหญ่ของโลกคือเชื้อสายพันธุ์ H3N2 นะครับและก็ดีนั้นคุณหมอก็ได้เตือนนะครับว่า ไข้หวัดใหญ่อาจจะเริ่มระบาดในไต้หวันได้ตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปซึ่งก็จะเป็นการระบาดก่อนถึงฤดูกาลของมันนะครับโดยเงื่อนไข 4 ประการดังกล่าวข้างต้นครับกฤษณัย สายประภาสรายงาน